หลวงตาเอานมให้ลูกหลวงตาเอานมให้อ่ะ ทุจ้า ขอบคุณครับหลวงตานะ ให้เลยให้เลย สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่วัดโปรดเกตนนทบุรีนะครับ ถอดรองเท้านะลูก ตรงนี้จะอยู่ติดกับคลองพระอุดมนะครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ ให้ยายถอดให้ครับ ถอดได้ไหมครับ รักเนี่ยรัก <coughs> หยอดตู้เนี่ยลูก ครับพายายไป ให้ยายชวนยายไปหยอดตู้ หยอดตู้แล้วก็ หยอดตู้แล้วก็เอาดอกไม้ธูปเทียนมานะลูก โน่นไปหยอดตู้โน่นอีกลูกหยอดตู้โน่นอีก แล้วก็เอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้พระนะลูก บรรยากาศตรงนี้จะเป็นบรรยากาศข้างในวัดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ศาลาหรือเป็นอุโบสถนะฮะ ข้างในก็จะมีรูปเคารพนะครับ มีหลวงปู่เอี่ยม หลวงสมเด็จโตนะครับ ตรงนี้เป็นหลวงปู่ทวดแล้วก็ เจ้าอาวาสรูปเดิมนะครับหลวงพ่อจำปีนะครับ แล้วก็หยิบดอกไม้ธูปเทียนไหมยังลูกหยิบให้ป๊าป๊าด้วยลูก หลวงตาเอานมให้ลูกหลวงตาเอานมให้อ่ะ ทุจ้า ขอบคุณครับหลวงตานะ ครับแล้วหยิบดอกไม้ให้ป๊าป๊ายังเนี่ยลูก แล้ว รักถือไปลูก ครับถือไปนะครับ หยิบไปครับไปไหว้โน่นลูก เดี๋ยวให้กินครับเดี๋ยวให้กินครับลูก ไหว้ก่อนไหว้ก่อน รักจุดเทียนลูกจุดเทียนจุดธูปเทียนลูก รักไหว้เป็นไหมเนี่ย
โอ้ยหกหมดละ
ครับของป๊าป๊าลูก
เอาทอง
ไปแล้วลูก ของป๊าป๊านะ ไหว้เร็วไหว้เร็วเดี๋ยวค่อยไปปิดทองกับยายแล้วลูก ไหว้ลงกราบลงลูกกราบลง
อันนี้
ครับผม ทอง ครับ โอเคไปไหว้ก่อนเดี๋ยวปิดทองลูกปิดทองไหว้ลงกราบลงกราบลง กราบลงลูกกราบลง อ๋อนั่งตรงนั้นใช่ไหม กราบเลย
สามทีค่ะ
2 3เก่งมาก อ้าวดอกไม้วาง เก่งมากครับ หลังจากไหว้พระเสร็จนะครับก็จะมีไปปิดทองนะครับ ก็ เลือกตามที่เราชอบใจเลยนะครับว่าจะปิดตรงไหน ตรงนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะฮะ ปิดเลยครับปิดเลย ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ก็จะอยู่ใน วิหาร ตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงกลางก็จะเป็น พระพุทธนะครับเป็นรูปเคารพนะครับ ไปเลยครับไปเลย ติดหมดยัง
แล้ว
หมดแล้วเหรอโอ้ติดที่หน้าด้วยดูดิ โอ้โหหน้าทอง สุดยอดเลย
ก็มาจากเอากายาจากเอาดูโรเจ๊เอา
ยูโรเค้กเดี๋ยวค่อยกินครับที่หลวงตาให้ใช่ไหม
คุณตาไอ้
ใช่ครับ
โอ้ยเดินรักอยากรู้
อย่ากินใช่ไหม
โอ้ยอยาก
อย่าไปกินพร้อมปลาได้ไหม เดี๋ยวกินพร้อมปลานะ โอเคไหม ตรงนี้เป็นพระพุทธเจ้าน้อยนะฮะ เป็นหิน ลูกอะไรอะรักลูกอะไรอะ
ลูกอะไรอ่ะ
โอ้ยอย่าไปแกะนะลูกอย่าไปแกะ
โอ้ยจะมาแล้วอ่ะ จะมาแล้ว
ใช่ไปดูนั่นสิไปดูนั่นสิมีอะไรบ้าง
มันมีอะไรบ้างนะ
ดูสิไปดูพ่อแก่นั่นสิ ตรงนี้จะเป็น เศียรบรมครูนะครับก็เป็นเศียร เดี๋ยวดูแล้วจะมีเศียรพ่อแก่เศียรโขนอะไรพวกนี้นะฮะ
เสร็จแล้ว ตอนนี้เสร็จแล้ว
ตรงกลางนี่จะเป็น พ่อปู่หมอ ชีวกนะครับโกมารภัจจ์นะครับ ใครที่สุขภาพไม่ดีก็ มาไหว้ขอพรตรงนี้ได้เลยนะครับ สาธุ
สาธุ
ขอให้รักหายป่วยนะครับ
เดี๋ยวไอ้รักกายป่วยนะ
เหรียญน้อยเนี่ย ไปหยอดไหนอะ
เดี๋ยวตรงไหนนะ
รักจะหยอดตรงไหนอะลูก
คุณจอดลนเด็ก
ได้เหรอลูก
ใช่ คุณตรงไหนนะ
อุ้มหน่อยเหรอ เนี่ยขึ้นเนี่ยลูกเก้าอี้ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาใช่ไหม รอบๆในพระอุโบสถนะครับก็จะมี พระพุทธรูป ล้อมรอบนะครับ เกือบทุกปางเลยนะครับ แล้วก็มีพระประจำวันนะครับ ก็จะลายล้อม พระอุโบสถนะฮะ ข้างในจะร่มเย็นมากนะครับ นี่เราก็กำลังจะออกไปไหว้ข้างนอกนะครับ ไงไปเจอกันข้างนอกเลยนะครับ หลังจากไหว้ด้านในของพระอุโบสถแล้วนะครับก็จะมา ดูข้างนอกกันครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ฝั่งทางซ้ายนะฮะก็จะเป็น น้ำตกนะครับ จะอยู่ริมถนนนะฮะ แล้วก็อยู่ติดกับคลองพระอุดมนะ
มือตั้ม
ไปดูซิ โอ้มีน้ำตกด้วย
โอ้ยพญานาค
พญานาคเหรอ มีตัวอะไรบ้างเนี่ยดูสิ
พญานาคอยู่ตรงนู้น
โอ้ไปดูซิไปดูซิ โอ้
มาก
ตัวใหญ่มากเหรอ
โอ้ยวันนี้เป็นตัวเล็กก็หนามาก
ตัวเล็กพ่นน้ำแล้วมีนกด้วยใช่ไหมเนี่ย ไปดูซิไปดูซิ ไปดูไปดู
โอ้ย โอ้ยพญานาคใหญ่มาก
ใหญ่มากพญานาคใหญ่มาก วัดนี้เงียบสงบมากนะฮะ ดูจากอาณาเขตก็คือจะติดกับวัดสะพานสูงนั่นนะฮะแต่ว่า ถ้าจะไปวัดสะพานสูงต้องไปอีกเส้นหนึ่งนะฮะ แต่ดูอาณาเขตก็คือติดกันเลยนะฮะ ต่อไปก็คือเราจะไปให้อาหารปลากันนะฮะ
ก็จะไป
ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติของวัดโปรดเกตนะครับ วัดโปรดเกตนะครับเป็นวัดที่ สร้างโดยชาวมอญนะครับปีพ.ศ. 2317นะครับ เป็นชาวมอญที่อพยพมากับ สมเด็จพระเจ้าตากนะครับแล้วก็มาตั้งถิ่นฐานณบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ รัชกาลที่1นะครับทรงโปรดเกล้าให้ สร้างวัดแล้วก็ประทานชื่อใหม่นะครับ ว่าชื่อวัด โปรดเกตนะครับ ตอนนี้ก็จะไปหา อาหารปลานะฮะเหมือนจะมีซุ้มอยู่แถวนี้นะฮะ ดูซิดูซิ ร่มเย็นมากนะฮะ อยู่ติดแม่น้ำแล้วก็มีร่ม วัดเงียบสงบครับ มีทางลงไหมครับ มีทางลงไหมเอ่ย ลงตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ลงตรงนี้สิ มันมีซุ้มอยู่ข้างล่างนะลูก ด้านขวาเลยครับด้านขวาเลย
ตัวนี้
ใช่นั่นไงจุดจำหน่ายอาหารปลา หยอดเลยครับ ดูซิจะเลือกอันไหน มีขนมปังกับ อาหารเม็ด รักเอาไหนลูก
โอ้ยอยากเอาอาเมียจ้ะ
อาหารเม็ดใช่ไหม หยิบมาเลย ไปเลยไปกับยายไป มีอาหารเม็ดด้วยนะ ทางนี้ยาย ทางบันไดอยู่โน่นนะยาย บันไดอยู่โน่น ให้อาหารปลากัน นี่เป็นบรรยากาศ ของวัดนะฮะ เป็นโบสถ์เก่าศิลปะรามัญนะครับ จุดให้อาหารปลาก็จะเป็นท่าน้ำของวัดนะฮะ เราจะขึ้นมาเป็นว่าวัดโปรดเกตศาลาท่าน้ำใหญ่นะฮะ จุดให้อาหารก็ติด ท่าน้ำเลยนะฮะ ก็ระวังลื่นนิดนึงครับ อย่าลงไปลึกลูกตรงนั้นลูกพอแล้วพอแล้ว ช่วงนี้น้ำขึ้นนะฮะ
โอ้ยปลาอยู่ดิ เอาปลาได้ไหมเนี่ย โอ้ยจะรัก
ให้หา
จะรัก
ในรักถือเหรอ
จะรู้จะรักคือไอ้
ให้อาหารปลากันครับ มีไหมเนี่ยโอ้ยมีด้วยมีด้วยดูดิ อุ้ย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  ให้ไกลๆดิลูกอุ้ยเห็นไหม
โอ้ยปลาแย่งหมดเลย ปลาแย่งหมด โอ้ยจะรักเอา ยายยายจะรักเอาเอง โดน
ให้เลยให้เลย ให้ไกลๆหน่อยดิรัก โยนไกลๆหน่อยครับ
มันรอลูกตั้งหลายตัวเลย
โน่
โดนแล้ว
มันเป็นปลาขาวนะเนี่ยมันไม่ใช่ปลาสวาย ตรงนี้ส่วนมากเป็นปลาขาว ให้เยอะๆเลยครับ เนี่ยปลามารออยู่ลูกโอ้ปลาขาวตรงนั้นเลย หางแดงๆปลาตะเพียนไม่ใช่ปลาขาวปลาตะเพียนนะเนี่ย ส่วนมากเป็นปลาตะเพียน แปลกเหมือนกันนะฮะ ก็ปกติแล้วแต่ละที่แต่ละวัดก็จะเป็นปลาสวายนะฮะ แต่วัดโปรดเกศก็จะเป็นปลาตะเพียนนะฮะ ปลาตะเพียนซะส่วนมากนะฮะ หางแดงๆครีบแดงๆนะฮะ เหลือเยอะไหมครับโหนั่งเลยเหรอ อุ้ย ชอบไหมชอบไหม ชอบเหรอ โอ้ ปลาอย่างเยอะเลย วัดก็ร่มเย็น ใกล้น้ำด้วย
มีน้ำปลาด้วย
รักชอบให้อาหารปลาเหรอลูก
โอ้ยมันมีอะไรอยู่ตรงนู้น
ไม่มีครับ ร่มเย็นมากเลย ยี่ ชอบเลยเหรอ มีนกด้วย นกมาแอบกินอาหารปลา แบ่งกันกินลูกแบ่งกิน
โอ้ยแดงกินนะ
ใช่ครับ แบ่งกันกินครับ
เอาไว้เลยเนาะ
แบ่งกันด้วย
แบ่งกันอีก นกเอาไว้เลย โอ้ยบ้าโดน
เทเลยครับ เทเลย
โอ้ยเดี๋ยวรักแกไอ้
โอ้โห เทเลย โอ้ หมดแล้ว เดินขึ้นไป ไปกลับบ้านได้แล้วลูก กลับบ้านได้แล้วนะ บ๊ายบายครับ กลับบ้านแล้วครับ
กดไลค์กดแชร์ช่องน่ารักเลยนะครับขอบคุณครับ